การติดเชื้อ HPV มันจะทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกไหม ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ แล้วการฉีดวัคซีนในเรื่องของ HPV จะช่วยอย่างไรบ้าง มาตอบทีละคำถามกัน เอาละค่ะ คำถามแรกนะคะ คือเรื่องราวของการติดเชื้อ HPV ค่ะ HPV เป็นเชื้อไวรัสอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Human Papilloma Virus ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงค่ะที่เสี่ยงในคุณผู้ชายที่เป็น LGBTQ นะคะ การร่วมเพศทางทวารหนักก็ทำให้ติดเชื้อ HPV ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ค่ะในเรื่องของการติดเชื้อแล้วจะเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกตรงๆค่ะว่าแน่นอนค่ะก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ และในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งวัคซีน HPV นั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสายพันธุ์ HPV 16 และก็ 18 ค่ะ เหตุผลเพราะว่าเขามีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกคอหอย หรือแม้กระทั่งทวารหนักได้ ดังนั้นการติดเชื้อที่บอกว่าสามารถหายเองนั้น ก็คือเกิดขึ้นจาก HPV ที่เป็นสายพันธุ์อื่นๆ แต่ถ้าเป็น HPV ที่เป็นสายพันธุ์ 16-18 เนี่ยแน่นอนก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งได้ค่ะ ดังนั้นปัจจุบันค่ะเราเลยรณรงค์นะคะ ให้เด็กน้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้ชายน้องผู้หญิงเพราะเราพูดกันตรงๆว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่าโตขึ้นไปเนี่ยโอเค เราอาจจะมีความสัมพันธ์ทางเพศที่เป็น LGBTQ ก็ได้นะ ดังนั้นน่ะน้องผู้ชายเองก็จะมีโอกาสติดเชื้อ HPV ในขณะที่น้องผู้หญิงค่ะ ก็มีโอกาสติดเชื้ออยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีเพศสัมพันธ์ ดังนั้นการรับวัคซีนตั้งแต่ยัง virgin หรือว่ายังไม่มีเพศสัมพันธ์ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ